นี้ก็จะได้หยิบยกนำเอานิยายรักอมตะที่แฝงไปด้วยธรรมะอันล้ำค่า โดยธรรมโคตรมาเล่าสู่เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เรื่องลีลาวดี เป็นตอนที่สามสิบเจ็ด เมติยะ ในคณะ กลับมาถึงประตูพระนครในเวลาดึก นายทวารบาลได้เปิดประตู เล็กให้ออกตามที่ตกลงกันไว้ เมื่อกลับมาถึงค่ายพักท่านเศรษฐีได้พบลูกน้องของท่านบางท่านบางคนนอนหลับแล้ว แต่บางคนก็ยังคงนั่งจะนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ เมื่อเห็นว่าเศรษฐีกลับมาผู้ที่ยังไม่หลับต่างเข้ามาลุมล้อมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความสนใจ ท่านเศรษฐีก็ได้เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ทำให้บางคนที่ยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่บ้าง เชื่ออย่างสนิทใจว่ารัตตปานีคือลีลาวดี ในชาติก่อนนั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อประตูพระนครเปิด เมติยะเศรษฐีก็นำขบวนเกวียนเข้าไปในเมือง เพื่อนำสินค้าผ้าไหมไปขายในตลาด วันนั้นนับว่าเป็นวันโชคดีอย่างยิ่งสำหรับท่านเศรษฐี เพราะปรากฏว่าสินค้าของท่านขายดีเป็นน้ำเป็นเป็นเทน้ำเทท่า และผ้าไหมทำจากแคว้นกาสี ที่รู้จักกันดีในชมพูทวีปว่า ผ้าโกไสเป็นผ้าที่มีคุณภาพ และความสวยงามเป็นเยี่ยม เป็นที่ต้องการ ปรารถนาของคนทั่วไป ตามปกติผ้าโกไส มีขายเป็นจำนวนน้อยในกรุงสาวัตถี และมีราคาแพงมาก เศรษฐีข้าบดีผู้ร่ำรวยเท่าเท่านั้นจึงจะมีโอกาสได้ใช้ เมื่อมีพ่อค้าจากเมืองพาราณสี นำผ้าโกไสมาขายด้วยตัวเอง และขายด้วยราคาถูก ประชาชนจึงรุมซื้อเป็นการใหญ่ พ่อค้าบางคนก็เหมาซื้อเป็นจำนวนมากๆเพื่อนำไปกักไว้ในร้านเพื่อขายเอากำไรอีกต่อไป ภายในบ่ายวันนั้นเอง ท่านเศรษฐีก็สามารถขายสินค้าได้ทั้งหมด และได้นำเงินเป็นจำนวนมาก และได้เงินจำนวนมาก และเมื่อได้เงินแล้วก็เที่ยวซื้อเอาสินค้าพื้นเมืองต่างๆ บรรทุกใส่เกวียน เพื่อนำกลับไปขายยังบ้านเมืองของตนต่อไป เย็นวันนั้นเมติยะเศรษฐีพร้อมด้วยลูกน้องคนสนิท สองถึงสาม คน ได้ไปยังบ้านของนางคหปตานี มารดาในอดีตของลีลาวดี พร้อมด้วยเครื่องประดับอันมีค่าสำหรับธิดาน้อยของตน แต่ท่านรู้สึกผิดหวัง เมื่อได้ทราบว่าลีลาวดีและญาติพี่น้องเก่าจำนวนหนึ่ง ได้ออกเดินทางไปเมืองสาเกตเสียแล้ว เพื่อเยี่ยมพี่สาวชื่อกนิกา นางคหปตานีบอกว่าลีลาวดีน้อย ได้ลบเล้าให้คนตน ให้คนพาตนไปเยี่ยมกนิกาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ในตอนเช้านางจึงได้รับ จึงจัดการให้ญาติบางคนพาไป เมื่อไรจะกลับ เมติยะเศรษฐีถามด้วยใบหน้าหม่นหมอง และรู้สึกอาลัยคิดถึงธิดาน้อยของตนเป็นกำลัง เห็นบอกว่า ทั้งไปทั้งกลับจะต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน เพราะเมืองสาเกตห่างไปจากทางทิศ ใต้ประมาณหกโยชน์ ถ้าเดินทางด้วยรถม้าก็ใช้เวลาประมาณสองวัน ท่านจะต้องพบลีลาวดีก่อนไม่ใช่หรือ แน่นอนทีเดียว ท่านเศรษฐียืนยัน ข้าพเจ้าจะต้องคอยพบรัตนปาณีก่อน ในระหว่างที่คอยนี้ ขอเชิญท่านมาพักภายในคฤหาสน์ของข้าพเจ้าก่อนก็ได้ เพราะคฤหาสน์ของเราก็กว้างขวางดี และมีคนอยู่ไม่เพียงกี่คนเท่านั้น ขอให้ท่านถือเป็นว่าเป็นญาติสนิทกันต่อไป เพราะไหนๆเราก็เป็นมารดาบิดาของลูกคนเดียวกัน ขออย่าได้เกรงใจเลย ขอบคุณท่านมาก เมติยะเศรษฐีตอบ แต่ข้าพเจ้าเห็นจะรับความเอื้อเฟื้อของท่านไม่ได้ เพราะข้าพเจ้าจะต้องคอยควบคุมดูแลกองเกวียนจำนวนร้อย ที่ตั้งค่ายอยู่นอกกำแพงเมือง คงจะมาเยี่ยมท่านเยี่ยมท่านเป็นครั้งคราวเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็เชิญท่านตามอัธยาศัย นางคหปตนีตอบ ข้าพเจ้าเห็นใจท่าน เพราะสามีของท่านเคยเป็นพ่อค้าเกวียนมาก่อน เคยคุมเกวียนสี่ร้อยเล่ม ไปค้าขายต่างเมืองต่างๆเช่นเดียวกันกับท่าน แต่ไปถึงเมืองใดเมืองหนึ่ง เขาก็ตั้งค่ายพักนอกเมืองเหมือนกัน เพราะสะดวกในการหาน้ำและหญ้าให้แก่โค ถ้าท่านมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ก็ขอเชิญท่านแวะมาสนทนากับข้าพเจ้าด้วย ในที่สุดเมติยะเศรษฐี จำต้องคอยธิดาน้อยต่อไปอีกเป็นเวลาเจ็ดวัน ในระหว่างนั้น ท่านได้ใช้เวลาให้ผ่านพ้นไปด้วยการไปติดต่อกับพ่อค้าคนสำคัญ บางคนแห่งกรุงสาวัตถีในเรื่องการค้าบ้าง หาซื้อสินค้าบรรทุกเกวียนเพิ่มเติมบ้าง ท่องเที่ยวชมสถานที่สำคัญสำคัญภายในกรุงสาวัตถีบ้าง ไปสนทนากับนางคหปตนีมารดาเก่าของลีลาวดีบ้าง จากการสนทนากันนางกับนางในเวลาต่อมา ท่านเศรษฐีก็ได้รู้ถึงรายละเอียดชีวิตในอดีตของลีลาวดี ได้รู้จักความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างลีลาวดีกับเรวตะตั้งแต่ต้น ได้ทราบถึงความรัก อันไม่เปลี่ยนแปลงของลีลาวดี จนตัดสินใจออกบวชเป็นภิกษุณี ติดตามพระเรวตะไปจนพบที่กรุงราชคฤห์ และได้ทราบว่าลีลาวดีได้ล้มเจ็บลงเพราะความเสียใจ และถึงแก่มรณกรรมอย่างน่าสงสารอย่างไร แล้วเวลานี้พระเรวตะยังมีชีวิตอยู่หรือ ท่านเศรษฐีถาม ข้าพเจ้าไม่ทราบเหมือนกัน นางคหปตานีตอบ เพราะเวลาล่วงเลยมาหลายสิบปีแล้ว ข้าพเจ้าไม่เคยได้ข่าวคราวจากเขาเลย ท่านเศรษฐีนั่งก้มหน้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วถามขึ้นด้วยท่าทางไม่สบายใจว่า ท่านคิดว่าลีลาวดีจะลืมเรวตะได้ไหม นางคหปตานีถอนหายใจอย่างหนักหน่วง แล้วตอบว่า เกรงว่าจะลืมไม่ได้ เพราะเมื่อคืนนี้เธอยังถามถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ซ้ำยังให้นันทาพาไปดูสวนหลังบ้านและสระน้ำ ที่เธอเคยนั่งสนทนากับเรวตะด้วย นันทาบอกว่าเธอนั่งร้องไห้อยู่ที่ริม ริมสระเป็นเวลานานทีเดียว เวลานี้เรวตะภิกษุจะมีอายุประมาณเท่าไหร่ ท่านเศรษฐีถาม นางคหปตนีนั่งคิดคำนวณนับนิ้วมืออยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบ เข้าใจว่าประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปีแล้ว ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีความยุ่งยากอะไรเกิดขึ้นอีก ท่านเศรษฐีพูด ถอนหายใจอย่างโล่งอก เพราะอายุแตกต่างกันมาก และอีกประการหนึ่ง พระเรวตะอาจจะเดินทางจากกรุงราชคฤห์ไปอยู่ที่อื่นแล้ว บางทีอาจจะถึงแก่มรณะแล้วก็ได้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าลีลาวดีกับเรวตะคงไม่มีโอกาสได้พบกันอีก ไม่แน่นัก ไม่แน่นัก นางคหปตนีพูดอย่างใช้ความคิด เพราะถ้าพระเรวตะได้ข่าวว่าลีลาวดีเกิดแล้ว เขาจะต้องเดินทางมาพบแน่นอน หรือมิฉะนั้นลีลาวดีก็อาจจะลบเล้าให้เราพาไปกรุงราชคฤห์ก็ได้ ให้เราคอยดูก็แล้วกันว่า อะไรจะเกิดขึ้น เมติยะเศรษฐีพูด บางทีเราอาจจะต้องยอมแพ้ต่อความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของทั้งสองก็ได้ เมื่อครบกำหนดเจ็ดวันแล้วลีลาวดีน้อยก็กลับมาถึงกรุงสาวัตถี กันนิกาผู้พี่สาวพร้อมด้วย ทั้งสามีและบุตรได้ติดตามมาด้วย จึงได้มีพิธีฉลอง อ่าแสดงความยินดีต่อการรวมญาติ เป็นการใหญ่ วันรุ่งขึ้นนางคหปัตตนีได้สั่งให้มีการตระเตรียมสถานที่และอาหาร เพื่อจะทำการเลี้ยงพระภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปในวันต่อไป ลีลาวดีน้อยดูเหมือนจะตื่นเต้นดีใจกว่าใครๆ ทั้งหมด ที่จะได้เห็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยในวันต่อมา พระภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปจากพระเชตวนาราม ก็เข้าไปฉันภัตตาหารในคฤหาสน์ของนางคหปัตตนี ลีลาวดีน้อยได้อังคาดพระภิกษุด้วยมือของตน ด้วยอารมณ์ร่าเริงยิ่ง นางคหปัตตนีและเมติยเศรษฐีตลอดถึงคณาญาติ ได้ตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่า จะไม่แนะนำลีลาวดีน้อยให้พระภิกษุสงฆ์รู้จัก แต่แผนการเขาไม่สำเร็จ เพราะในระหว่างที่พระภิกษุกำลังฉันภัตตาหารนั่นเอง ลีลาวดีได้นั่งตรวจดูพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง มองดูหน้าองค์นั้นองค์นี้ด้วยความพินิจพิเคราะห์ คล้ายกับจะค้นหาใครสักคน ในที่สุดเด็กน้อยได้ถามพระภิกษุชรารูปหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่แถวหน้าว่า พระคุณเจ้า รู้จักพระเถ รู้จักพระเรวตะหรือไม่ ภิกษุรูปนั้นจ้องดูเด็กน้อยด้วยความประหลาดใจแล้วถามว่า พระเรวตะองค์ไหน พระพระภิกษุชื่อเรวตะมีหลายองค์ พระเรวตะที่เคยเป็นโจร ต่อมาภายหลังได้อุปสมบท และอยู่จำพรรษาที่พระเชตวนาราม แล้วก็ไปอยู่กรุงราชคฤห์ ภิกษุรูปนั้น นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง พลางนึก ชมความช่างพูดของเด็กน้อยด้วยความประหลาดใจยิ่ง เพราะดูเธอไม่น่าจะพูดได้เรื่องได้ราวดุจผู้ใหญ่เช่นนั้น พระเรวตะรูปนั้นอาตมารู้จัก ท่านตอบในที่สุด ลีลาวดีน้อยยิ้มอย่างพอใจ แล้วถามอย่างร้อนรนว่า พระคุณเจ้า รู้จักท่านเรวตะ เวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน เมื่อก่อนเข้าพรรษาปีนี้ มีภิกษุรูปหนึ่งมาจากกรุงราชคฤห์แจ้งให้ทราบว่า ท่านเรวตะเถระเป็นประธานสงฆ์อยู่ที่พระเวรุวนารามแห่งกรุงราชคฤห์นั่นเอง พอได้ยินพอได้ยินคำตอบจากภิกษุรูปนั้น ลีลาวดีน้อยก็วิ่งตรงไปยังมารดา และบอกด้วยความตื่นเต้นดีใจว่าแม่ เรวตะยังอยู่ที่กรุงราชคฤห์ เรวตะยังอยู่ที่กรุงราชคฤห์ แม่ต้องพาลีลาวดีไปกรุงราชคฤห์นะ ในที่สุดนางคหปัตตานีและ เมติยเศรษฐีจำเป็นต้องเล่าเรื่องราวทุกอย่าง เกี่ยวกับลีลาวดีให้พระภิกษุสงฆ์ฟัง เมื่อได้ฟังความจริงเช่นนั้น พระภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชน ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยในหลักของวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ ต่างเกิดศรัทธาเชื่อมั่นว่าสัตว์ที่ยังไม่สิ้นกิเลสตัณหา ตายแล้วต้องเกิดอีกอย่างแน่นอน เมื่อพระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหาร อนุโมและอนุโมทนาและอำลากลับคืนสู่วิหารแล้ว เมติยเศรษฐีได้พูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าได้มาอยู่ที่กรุงสาวัตถีหลายวันแล้ว บัดนี้ธุระต่างๆ ก็เสร็จบริบูรณ์แล้ว ข้าพเจ้าใคร่จะขอรับเอาธิดาน้อยของข้าพเจ้า อำลาท่านกลับคืนสู่กรุงพาราณสี คำพูดของเมติยเศรษฐี เป็นประดุจสายสนี เป็นประดุจ สายอสุนีบาตฟาดเปี้ยงลงกลางกระหม่อมของนางคหปตานี ท่านเศรษฐีผู้เจริญ นางคหปตานีพูดด้วยเสียงสะอื้น หลังจากนิ่งเงียบอยู่เป็นเวลานาน ไฉนท่านจึงพูดเช่นนั้นเล่า ข้าพเจ้าก็มีส่วนเป็นเจ้าของลีลาวดี เช่นเดียวกันกับท่านไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้ายังชื่นชมลีลาวดียังไม่ทันอิ่มเลย ท่านก็จะมาพรากเธอไปเสียแล้ว ท่านคงไม่ทราบดอกว่า ข้าพเจ้าต้องทุกข์ระทมขมขื่นเพียงใด ที่ลูกสาวคนสุดท้อง ถูกมัจจุราชพรากออกไปเป็นเวลา เกือบสิบปี และข้าพเจ้าดีใจและขอบคุณท่านเพียงใด ที่ท่านได้นำเธอกลับมาหาข้าพเจ้าอีก ท่านเศรษฐีถอนหายใจอย่างหนักหน่วง แล้วพูดว่า ข้าพเจ้าเห็นใจท่านอย่างที่สุด แต่ท่านก็ควรที่จะเห็นใจข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้ามีลูกเพียงคนเดียวคือรัตตปานีเท่านั้น เธอเป็นที่รักอันดั่งดวงใจของข้าพเจ้า ของมารดาที่อยู่ทางพาราณสี และทุกคนทางบ้าน ก่อนจะจากกรุงพาราณสี มารดาของเธอกำชับนักหนาว่าให้พารัตตปานีกลับมาให้ได้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าป่านนี้ทางบ้านคงเงียบเหงา เพราะขาดรัตตปานี มารดาของเธอคงจะร้องไห้คิดถึงลูกทุกวัน ขอได้โปรดอนุญาตให้รัตตปานีไปกับข้าพเจ้าเถิด ขณะที่เมติยะเศรษฐีและนางคหบดีกำลังเจรจากันนั้น ลีลาวดีน้อยก็วิ่งมานั่งอยู่บนตักแม่ในอดีตชาติ เสร็จแล้วก็ย้ายไปนั่งบนตักของเมติยะเศรษฐีบิดาใน ปัจจุบันชาติ ด้วยท่าทาง ฉอเลาะประจบประแจง ทำให้คนทั้งสองมองดู ดู มองดูตากันด้วยน้ำตาคลอ วันนี้คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะโยมนะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะโยมเนาะ <laughs> เดี๋ยวฟังต่อในคือในในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ พอดีพระอาจารย์ เมื่อคืนนี้เผลอหลับไปลืม หลังจากที่ลงอนุโมทนาเสร็จแล้วเผลอหลับไปลืมชาร์จแบตไว้ ตอนนี้แบตมันเตือนเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะพระอาจารย์ใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์สดโยม เป็นโทรศัพท์เครื่อง iPhone นะ มันจะใช้ของต่อออกมาทีหนึ่งในการที่จะ มาใส่กับ ไมค์ ฉะนั้นเวลาเราเราไลฟ์สดเราจะไปเสียบ ชาร์จแบตด้วยไม่ได้ มันไม่มีรูเสียบ นะครับ ฉะนั้นต้องขออภัยโยมด้วยนะฮะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะโยมเนาะอืม ที่จริงก็อยากจะเล่าให้โยมได้ฟังต่อแต่เนื่องจากมันเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะโยมนะ คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังต่อนะครับ อ่ะแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมรายการธรรมะก่อนนอนของเราทุกท่านทุกคนนะโยมนะ ที่ได้ระดมสรรพกำลังจตุปัจจัยไทยธรรมเพื่อที่จะทำบุญ เนื่องในวันถวายมหาสังฆทานเพลตำบลวันที่ยี่สิบสองนี้ที่วัดป่าธรรมวงศารามของเรา ในการที่จะได้นำปัจจัยเพื่อที่จะสร้างถนนเข้าวัดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะโยมนะอาจารย์ได้เปิดยอดเปิดกองบุญให้โยมได้ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ สองวันกว่าก็ได้ปัจจัยมาจำนวน สามแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บุญนี้สำเร็จแล้วขอทุกท่านทุกคนจงมีส่วนแห่งผลบุญ นะฮะให้ได้รับอานิสงส์ของการ เป็นเจ้าภาพสร้างถนนเข้าวัดนะโยมนะ ชีวิตของเราก้าวหน้าก้าวไกล ไปไกลกว่าเดิมสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่คิดในกิจที่ทำในกรรมที่ประกอบ ในสิ่งที่รับผิดชอบนะโยมนะ ขอผลบุญที่ทำในครั้งนี้ หรือความดีที่ทำในครั้งไหน ให้ทุกท่านปราร